Xiaomi Pad 6S Pro แท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ ชิปแรง แบตเตอรี่เยอะ ได้ชาร์จไว 120 วัตต์ เร็วโคตรโคตรสวัสดีครับ คลิปนี้รีวิว Xiaomi Pad 6S Pro ค่าตัวประมาณ 16,000 บาทนะครับ แล้วแต่โค้ดส่วนลดนะ บางช่วงเนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณ 15,900 16,000 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ของแถมเนี่ยตอนที่ผมเห็นนะครับ ล่าสุดเนี่ยยังเป็นตัวเคสคีย์บอร์ดนะครับ บางร้านก็จะมีเคสคีย์บอร์ดนะ บางร้านก็อาจจะไม่มีนะครับ แล้วแต่โค้ดส่วนลดกันไปนะ ตัวนี้เนี่ยผมได้มาราคา 16,100 กว่าบาทนะครับ แถมปากกา Xiaomi Focus Pen ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะต้องใช้กับรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้กับ Xiaomi Generation ที่ 1 และ Gen ที่ 2 ได้นะครับ ต้องเป็น Focus Pen เท่านั้นนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ อันนี้เราใส่เคสอยู่นะ เป็นเคสของ Sundi นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งวางแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันไม่มีฝาปิดนะ แต่ว่าก็ยังสามารถติดปากกาได้นะครับ มันก็อาจจะไม่ค่อยแน่นเหมือนกับตอนที่เราติดกับตัวเครื่อง หรือว่าตอนที่มันมีช่องใส่มาให้นะครับ ถอดออกมาให้ดูแล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยวัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟรมด้านข้างเครื่องตรงนี้ เป็นฝาหลังตรงนี้คือเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงมากๆนะครับ งานประกอบเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ก๊องแก๊งเลยนะ รอบๆตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ มีลำโพงนะ มีตัวแปะปากกาแล้วก็ชาร์จนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นลำโพงอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็มีลำโพงอีก 2 ตัวนะครับ พร้อมกับ USB 3.2 ด้วยนะครับ อันนี้ต่อออกจอนอกได้แบบชิลๆเลย ด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับ โล่งๆไว้ แล้วก็ด้านบนนะครับ มีลำโพงมาให้อีก 2 ตัว รองรับ Dolby Vision รองรับ Dolby Atmos นะครับ เขียนบอกไว้ตรงนี้ ตรงนี้มีปุ่ม power มาให้นะครับ เป็นสแกนลายนิ้วมือในตัวด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โมดูลกล้องเนี่ยก็จะคล้ายกับตัว Xiaomi 14 Series นะครับ เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับผม กล้องนี่ก็มีมาให้ 2 ตัวนะครับ จะเป็นเลนส์หลัก 50 ล้าน แล้วก็มี depth มาให้อีก 2 ล้านพิกเซลนะ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเลยนะ สีที่มีให้เลือกก็มีสีนี้สีเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดเอาไว้แปะคีย์บอร์ดนะครับ ที่เป็นของแท้นะ ซึ่งผมไม่มีรีวิวนะครับสำหรับคีย์บอร์ดนะ เดี๋ยวผมเล่าสเปคให้ฟังแล้วก็รีวิวไปในตัวเลยละกันนะสำหรับหน้าจอนะครับ มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 12.4 นิ้ว เป็นหน้าจอ IPS LCD ความละเอียดเนี่ย 3K เลยนะครับ อันนี้ให้มาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ ความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 900 nit นะครับ ก็คงไม่มีใครเอาไปใช้งานกลางแจ้งหรอกนะ ก็ใช้งานอยู่แต่ในร่มอย่างนี้นะครับ ใช้งานเพียงพอแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของการดูหนังเนี่ยคือต้องบอกเลยว่ามันเต็มตามากๆนะครับ จอมันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็บวกกับลำโพงอีก 6 ตัวนะครับ คือเสียงมันแบบดังมากๆนะครับ แบบเปิดแค่ 50% เนี่ย มันดังกว่าตัว iPad Pro แล้วนะครับ
เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล
แล้วก็ตัวนี้เนี่ย CPU เป็น Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ เป็น CPU ที่แรงที่สุดในฝั่ง Xiaomi แล้วนะครับ ที่อยู่ในแท็บเล็ตนะ แล้วก็มีขายในบ้านเราด้วยนะครับ การเล่นเกมก็ต้องบอกว่าเล่นได้ดีนะครับ มันก็ค่อนข้างแรงมากๆนะครับ ในแท็บเล็ตของ Xiaomi เลยนะ CPU ตัวนี้เนี่ยมันก็มีความร้อนนะครับ แต่ว่ามันมาอยู่ในแท็บเล็ตแล้วเนี่ย การระบายความร้อนเนี่ยมันค่อนข้างดีมากๆนะครับ คืออุณหภูมิเนี่ยไม่เกิน 45 เลยนะครับ จากที่ผมเคย test นะครับ อันนี้คือคะแนนตอนแรกนะครับ AnTuTu นะครับ 1,460,000 คะแนนนะครับนี่ที่ test ไปนะรอบแรกนะครับรอบที่ 2 ครับ 1,470,000 คะแนนนะครับคะแนนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะ รอบที่ 3 ครับ 1,410,000 คะแนนนะครับ รอบที่ 4 ครับ 1,430,000 คะแนนครับคือ test มาทั้งหมด 4 รอบเนี่ยคะแนนไม่ได้ต่างกันเป็นแสนๆนะคือแค่นี้เนี่ยมันก็บอกแล้วนะครับว่าเครื่องนี้เนี่ยมันระบายความร้อนได้ดีนะครับกลับกันนะครับถ้าผมนำมือถือที่เป็น CPU ตัวเดียวกันมา test เนี่ยความร้อนแล้วก็ตัวเลขเนี่ยมันจะไม่ได้ใกล้เคียงกับตัวนี้เลยนะครับก็คือ test รอบแรกอาจจะได้เท่ากันนะครับ test รอบที่2เนี่ยตัวในมือถืออาจจะลดคะแนนไปเป็นแสนเลยนะครับคะแนนลดก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าประสิทธิภาพมันก็จะลดไปตอนเครื่องมันร้อนนะครับต่อมานะครับมาดูเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างนะครับกับ Snapdragon 8 Gen 2 นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้สุดมากนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเกม PUBG นะครับในพวก Poco F6 Pro เนี่ยที่เป็น Snapdragon 8 Gen 2 ตัวเดียวกันนะครับมันก็จะ Optimize มาได้ดีกว่านะในตัว Poco F6 Pro เนี่ยก็เปิดได้ 120 เฟรมนะครับแต่กลับกันนะใน Xiaomi Pad 6S Pro เปิดได้แค่ 90 เฟรมเท่านั้นนะครับมันอาจจะยังเป็นแบบความที่ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในอนาคตเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะได้รับการอัปเดตเป็น 120 เฟรมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับแล้วก็มุมมองต่างๆนะครับในเกมบางเกมนะครับอย่างเช่น ROV PUBG เนี่ยมันกว้างกว่ากันไหมมันก็ไม่ได้กว้างกว่ากันมากนะครับแต่สำหรับ ROV เนี่ยผมคิดว่ามันเหมือนกับมือถือเลยแล้วก็ถ้าเป็น PUBG เนี่ยมันก็จะกว้างกว่ามือถือนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้กว้างเท่ากับมุมมองที่อยู่ในพวก iPad อะไรพวกนี้นะครับไม่ได้ขนาดนั้นนะเกมแรกนะครับที่ผมได้ไปเล่นมานะก็เป็น PUBG นะครับเล่นได้ 90 เฟรมนะความลื่นไหลเนี่ยก็ 10 เต็ม 10 แน่นอนนะครับมุมมองเนี่ยไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ว่ามันก็กว้างกว่ามือถือนิดนึงนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับความลื่นไหลก็ลื่นๆนะครับชิวๆนะต่อไปครับเกม Blood Strike นะเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเปิดได้สูงสุด 144 fps นะครับตามหน้าจอเลยนะแต่ว่า frame rate ที่เครื่องนี้เนี่ยมันทำได้นะครับก็อยู่ประมาณ 122 fps นะครับแต่ว่าเล่นไปสักพักเฟรมมันก็ลดมาอยู่ที่ 60 fps นะครับผมก็ลองเล่นไปอีกตานะครับก็ 120 เฟรมบวกๆและพอเราเล่นมาสักพักเนี่ยมันก็ลดมา 60 fps นะครับ Call of Duty Mobile นะเกมนี้เปิดได้ 120 fps นะครับแต่ว่าพอไปเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันเล่นได้อยู่ประมาณ 98 เฟรมแล้วก็มาล็อก 90 เฟรมแล้วพอเราเล่นไปสักพักเนี่ยเฟรมมันก็ไปค้างอยู่ที่ 68-69 fps นะครับอันนี้คือผมก็งงๆเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเล่นไปอีกเนี่ย frame rate เนี่ยมันก็ไปล็อกอยู่ที่ 60 fps นะครับอันนี้ก็แอบงงๆเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับต่อไปครับเกม Warzone นะครับเกมนี้ปรับเป็นแบบปานกลางนะครับเกมนี้เล่นได้แบบโคตรลื่นนะครับจนน่าเหลือเชื่อมากๆนะ frame rate เนี่ย60 นิ่งๆ มากๆเลยนะครับตัวนี้คือเล่นได้แบบชิลๆนะครับตอนที่เฟรมมัน drop เนี่ยมันก็ drop ไปเหลืออยู่ประมาณ 55-56 เฟรมนะครับคือเกมนี้เล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับจนน่าเหลือเชื่อมากๆนะสำหรับ Warzone เกมต่อไปนะครับ LOL นะครับเกมนี้เปิดได้ 120 fps นะครับคือเกมนี้เล่นได้แบบโคตรลื่นนะครับเฟรมไม่ drop เฟรมไม่ลดเลยเกมนี้เล่นได้แบบชิลๆเลยนะครับ LOL นะเกมต่อไปนะครับ Genshin Impact นะครับปรับสุดนะครับก็เล่นแบบชิลๆเลยนะครับตัวนี้คือภาพสวยมากนะครับเล่นแบบเต็มตามากๆนะครับคือเล่นได้แบบลื่นๆนะครับตัวนี้ปรับสุดนะครับ สบายๆนะ Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ สรุปเลยนะครับคือมันเล่นเกมได้แบบลื่นๆ สบายๆนะครับ แต่ว่าบางเกมเนี่ยมันก็อาจจะติดปัญหาอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ อาจจะต้องรอการอัปเดตแก้กันต่อไปนะครับสำหรับที่ผมรีวิวเนี่ยผมได้ไปใช้งานมาแล้วก็เจอแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะสำหรับปากกาแท้ตัวนี้นะครับ Xiaomi Focus Pen นะครับ ใครจะเลือกซื้อก็เลือกซื้อดีๆนะครับ มีสีเดียวนะครับ Xiaomi Focus Pen นะที่มีขายในไทยนะครับ นี่เปลี่ยนหัวได้นะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีหัวมาให้เปลี่ยนนะ อันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เวลาเปลี่ยนก็หมุนออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งปากกาตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยมันก็เขียนได้เลยนะ เนี่ย มันไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับ คืออันนี้มันไม่ใช่ปุ่มเปิดปิดนะ จะมีจุดแดงๆแบบนี้นะครับ เอาไว้ให้เราชี้นะ เวลาเราแบบ present นำเสนออะไรต่างๆเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันต่อออกจอได้นะครับ เราก็สามารถนำไปเสียบต่อออกจอ ต่อออกโปรเจคเตอร์นะครับนำเสนองานต่างๆ แล้วก็ใช้อันนี้ชี้นะ อันนี้มันคืออะไร อันนี้คืออะไร อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับปุ่มนี้นะ มันไม่ใช่ปุ่มเปิดนะครับ อีกปุ่มนึงนะครับ นี่มันจะเป็นเหมือนปุ่มเพิ่มลดเสียงเลยนะ นี่ ผมกดอันบนก่อนนะครับปุ๊บ ก็จะเป็นการแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอปกติเลยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็สามารถใช้มือแตะก็ได้นะครับ น่าจะแตะประมาณ 3 นิ้วหรือเปล่า เนี่ยแตะ 3 นิ้วนะครับ ก็แคปได้เหมือนกับปากกาตัวนี้นะครับ แต่ว่าทำ shortcut มาให้อยู่ในปากกาให้มันง่ายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะ ต่อไปนะครับ ปุ่มล่างสุดเลยนะลองกดดู ปึ๊บ นี่ แตะหน้าจอเพื่อเริ่มเขียนนะครับผมก็ลองกดค้างก่อน มันต้องกดค้างนะ เนี่ย ก็คือเหมือนเป็นการเปิดโน้ตแบบด่วนนะครับ แล้วก็ตัวที่มันเปิดมาเนี่ยน่าจะเป็นMi Canvas ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวจดโน้ตปกตินะ นี่อันนี้คือตัวจดโน้ตปกตินะครับ แต่อันนี้เปิดมาใน Mi Canvas เลย ความสามารถของปากกาตัวนี้เนี่ยยังไม่หมดนะครับ ก็ถ้าเราเข้ามาในโปรแกรมจดโน้ตนะครับ อย่างเช่น Mi Canvas ตัวนี้เราลองกดปุ่มนี้ปุ๊บ ปุ่มบนสุด มันก็จะเป็นชี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลองลงมานะครับ เป็นอันนี้ปุ๊บ นี่ก็เป็นแคปหน้าจอเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งปุ่มที่จะใช้ได้เนี่ยก็จะมีตัวปุ่มล่างเป็นอันเดียวเท่านั้นนะครับ นี่เป็นปุ่มล่างอันเดียวเท่านั้นนะ ก็กดแล้วปุ๊บ เนี่ยมันก็จะเป็นการสลับไปยางลบนะครับปุ๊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 บเขียนอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ แล้วก็ ลองกดค้างปุ๊บ มันก็จะสลับไปยางลบนะครับ ก็ทำให้เรา ลบได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอามือไปเลือกยางลบ แล้วก็กดลบอะไรแบบนี้นะครับ ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะ แต่ถ้าเรากดแบบ1ทีปุ๊บ นี่มันก็จะเป็นการสลับไปดินสอนะครับอันเนี้ยสลับไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถสั่งงานได้เลยนะครับ แล้วก็อีกการหนึ่งนะครับที่ผมรู้มานะก็คือเรื่องของกล้องนะครับ มันสามารถใช้เป็นปุ่มชัตเตอร์ได้นะครับ ลองกดดูปุ๊บ นี่ ไง นี่ปุ่มนี้นะปุ๊บ นี่ เป็นการถ่ายนะครับ ถ้าปุ่มอื่นก็ใช้ไม่ได้นะ แล้วผมก็เพิ่งสังเกตด้วยนะ มีไฟเขียวๆด้วย ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของ feeling ในการเขียนนะครับบอกเลยว่าปากกาตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถวางมือแล้วก็ทั้งจดทั้งเขียนทั้งวาดรูปได้เลยนะครับ แต่จริงๆ ไม่ใช่สายวาดรูปสักเท่าไหร่นะครับ เน้นจดงานมากกว่านะครับ feeling การเขียนเนี่ยถ้านำไปเทียบกับพวกแท็บ S9 FE เนี่ย feeling ปากกาตัวนั้นเนี่ยผมชอบมากกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็เขียนได้นะครับ แต่ว่าปากกา S Pen เนี่ยมันจะมีความแบบนิ่มๆ เขียนดีนะครับ คือมันเป็น feeling แบบที่ดีมากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็เขียนได้นะครับ แต่ว่า S Pen เนี่ย feeling มันจะดีกว่านะครับสำหรับผมที่ได้เคยลองมานะครับ ก็ตัวนี้ก็จดได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยวางมือเขียนอะไรได้ปกติเลยนะ พอดีผมเข้าแอป Mi Canvas อยู่พอดีนะ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่อง AI กันสักหน่อยละกันนะครับ จริงๆเนี่ยมังกรตัวนี้เนี่ยมันจะมีนี่ AI generate อยู่นะครับ by AI นะ คือตัวนี้เนี่ยมันมี AI มาให้นะครับ วิธีการนะครับให้เราลองวาดรูปดูนะครับ ผมจะวาดเป็น มังกรแล้วกันนะ นี่มังกรนะครับ เดี๋ยว AI จัดการให้เรานะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับนี่มันจะมีปากกา AI อยู่ กดเข้าไปครับปุ๊บ นี่ให้เราเลือกเป็นพื้นที่เดี่ยวนะครับ แล้วก็วงเลยฟ้าบวงเรียบร้อย กดงานศิลปะ AI ปุ๊บ ใครวาดรูปไม่เก่งเนี่ยก็ลองใช้ได้นะครับนี่ อันนี้คือการมีส่วนร่วมของ AI นะครับ คือถ้าเร่งเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้แบบภาพเนี่ยเป็น AI มากยิ่งขึ้นนะทำให้มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยตินิดนึงนะครับ คือ 3D แล้วก็เป็นภาษาจีนนะครับ อันนี้ก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปนะครับ ให้มันเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษนะครับผมก็เลือกตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ว่าคำสั่งเนี่ยพิมพ์เป็นภาษาไทยได้ด้วยนะผมลองพิมพ์เลยมังกร แล้วก็กด enter ไม่ได้นะครับ เราต้องกด นี่ย่อลงมาแล้วก็เอาเป็นสัก 70%เริ่ม นี่กำลัง gen นะครับ แล้วก็เราสามารถน่าจะ gen ได้เรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าผมก็ลองเล่นมาสักพักมันก็ยังไม่จำกัดเวลาอะไรนะครับ รอมาสักครู่นะ นี่โอ้โหเป็นไง มังกรที่ผมวาด นี่ ตัวนี้เลยฟึบ กดเสร็จสิ้นนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะ เพราะว่าผมลอง gen ประมาณ 2-3 รูปเนี่ย แล้วพอเปลี่ยนเนี่ยปุ๊บอ่ะมันเปลี่ยนเนี่ย แล้วก็ถ้าเราจะไป gen อีกเนี่ย มันก็จะไม่มานะครับ มันต้องออกเข้าแอปใหม่หรือเปล่า อันนี้นี่ต่อไปต้นไม้นะครับ ต้นไม้ฟึบฟึบงานศิลปะนะครับ แล้วก็เลือกเป็นอันนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเลือกอันแรกเนี่ย มันจะเป็นรูปภาพแบบเต็มหน้าจอเลยนะ เจนออกมาเรียบร้อยครับ เป็นต้นไม้นะ เป็นรูปภาพสี่เหลี่ยม ปึ๊บ เสร็จสิ้น ดูนะครับว่าจะมาไหม สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่ารูปนี้ gen มาจาก AI นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ โปรแกรมจดโน้ตเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ หรือใครอยากจะใช้ของ Third Party นะครับ อย่างเช่น Good Note นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะ แต่ผมว่ามันยังแปลกๆอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่ามันก็ใช้ได้นะ แต่ว่าผมใช้ไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยขีดเขียนอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของปากกาเนี่ยมันก็รองรับการกดด้วยนะครับ เวลาเราลงเส้นเนี่ยกำหนดน้ำหนักที่มือเราได้เลยนะว่าจะให้เส้นมันหนักเส้นมันเป็นยังไงนะ อ่ะ อันนี้คือปกติเลยฟืบนี่ เดี๋ยวขยายหน่อยปึ๊บ ขยายสุดแล้ว นี่ครับ อันนี้คือปกติเลยนะครับ นี่ อันนี้กดแบบเบาๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย เส้นมันก็จะใสๆอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราลงแรงเนี่ยดูฟืบนี่ อันนี้คือเราลงแรงกดนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็วางมือเขียนได้ปกติเลย แต่ทำไมผมงงว่ามันมี ติดตรงนี้นะ เนี่ยน่าจะเป็นจากมือผมนะ คุ้มค่านะ มีหัวมาให้เปลี่ยนด้วยในกล่องนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าอันเก่ามันเป็นอะไรไปนะ ก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของการใช้งาน multitasking ต่างๆนะครับ เรื่องของการแบ่งหน้าจอ การทำหน้าต่างลอยนะครับทำได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ การแบ่งหน้าจอแล้วก็การทำหน้าต่างลอยนะครับ เป็นอันเดียวกันนะมาเป็น Google Chrome นะครับ ง่ายๆเลยนะทุกคนก็สามารถเลื่อนออกมาปุ๊บ แล้วก็ปล่อยครับปุ๊บ นี่ เรากดค้างครับปุ๊บ ถ้าแอปไหนรองรับหน้าต่างลอยเนี่ย มันจะมีตรงนี้ให้เรากดนะครับ พอเรากดไปแล้วเนี่ยปุ๊บ นี่ มันก็จะเป็นหน้าต่างลอยให้เราเลยนะ แล้วก็ถ้าเราอยากได้เต็มจอเราก็กดตรงนี้ แล้วก็มันจะมีจุด 3 จุดมาให้นะครับ คล้ายๆกับ iPad เลยนะ แล้วก็กดไปเลยปุ๊บ นี่แบ่งหน้าจอนะครับ เลือกแอปได้เลยนะปุ๊บ บางแอปก็อาจจะไม่รับรองก็จะแจ้งตรงนี้เลยนะครับ ว่าไม่รับรองนะ ก็จะบอกนะครับว่าอันไหนรับรองบ้างนะ อันที่ไม่รับรองเนี่ยก็จะขึ้นแจ้งตรงนี้เลย แอปนี้ไม่รับรองการแบ่งหน้าจอนะครับ จะแจ้งบอกเราไว้ชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยแบ่งกับ YouTube นะครับ เนี่ยก็แบ่งได้นะ แล้วก็step ในการแบ่งนะครับ ก็สามารถแบ่งได้ประมาณนึงเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้แคบมากนะครับ นี่ได้ประมาณนี้นะสามารถแบ่งได้นะครับ แล้วก็สามารถสลับข้างได้นะ ลองกดดูซ้ายขวาได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะสำหรับเรื่องของการแบ่งหน้าจอนะครับ ก็ทำได้ดีเลยนะ แต่ถ้าใครอยากแบ่งหน้าจอเยอะๆเนี่ย อันนี้อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวนี้แรมไม่ได้เยอะมากนะครับ ให้แรมมาอยู่ที่8 GB นะ เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ถ้าใครจะใช้แบบ 4 5 6 จออะไรแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องมีการรีแอปเข้าใหม่กันบ้างนะครับ แบบเข้าเกมค้างไว้อะไรแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องเข้าเกมแล้วก็ไปโหลดหน้าเข้าเกมใหม่นะครับ เพราะว่าแรมเนี่ยมีอยู่8 GB นะครับ เป็นเมนูการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเนี่ยบอกอะไรเราบ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือการอัปเดตนะครับ เป็น HyperOS เรียบร้อยแล้วตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับ ต่อไปครับเป็นอัปเดตแอประบบนะครับ แอประบบคืออะไรนะ ก็อย่างเช่นพวกเครื่องคิดเลขเข็มทิศอะไรพวกนี้นะ กดอัปเดตได้ตรงนี้นะครับ คุณสมบัติสำหรับแท็บเล็ตนะครับ อันนี้คือเป็นโหมดต่างๆนะครับที่นิยมใช้กันมากที่สุดนะ แล้วก็อันนี้เรื่องของการปลดล็อกหน้าจอนะครับ เนี่ยหน้าต่างลอย Workstation นะ อันนี้ลองเข้าไปดูนะครับ นี่ Workstation นะครับ เลื่อนลงมาเนี่ยเราก็สามารถเปิด Workstation ได้แบบนี้อ่ะเรากดเปิดตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าเราจะเลื่อนด้านบนลงมาแล้วก็กด Workstation ก็ได้เช่นกันนะครับผมเปิดตรงนี้ปุ๊บ นี่มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะ แล้วก็ไอคอนแอปต่างๆเนี่ยมันก็จะมาอยู่ด้านล่างแบบนี้ เราก็กดเปิดแอปอย่างนี้ปุ๊บนี่มันก็จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็คล้ายๆกับพวก PC Mode นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเหมือนจะไม่มี PC Mode หรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน เพราะว่าผมก็เคยเห็นข่าวมาแวบๆนะครับ แล้วก็หายไปแล้วนะ เนี่ยเวลาเปิดแอปมันก็จะแสดงแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะแสดงเป็นหน้าต่างลอยแบบนี้ทุกแอปเลยนะ ถ้าบางแอปไม่ได้มันก็ แต่นี้ผมคิดว่าน่าจะได้ทุกแอปนะ เนี่ยเกมอะไรก็ได้หมดเลย เนี่ยสามารถใช้งานได้ทุกแอปเลยนะครับ แต่ว่าเนี่ย4แอปแล้วก็ เริ่มหน่วงๆนิดนึงนะเนี่ยเหมือนเฮิร์ตหน้าจอจะลดด้วยนะครับเนี่ยเหมือนไม่ใช่144เฮิร์ตแล้วนะเหมือนจะเป็น60แล้วนะครับเนี่ยกดไป ROV เกมหนึ่งเกมเหมือนจะได้แค่อันเดียวนะคือเปิดได้ประมาณ 4-5 แอปนะครับถ้าอยากจะรันพร้อมๆกันแบบนี้นะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้รันเกมกันนะครับอาจจะเปิดพวก Excel Word อะไรพวกนี้นะมันก็จะไม่ได้กินแรมเหมือนกับเกมมากนะครับเนี่ยเปิดเครื่องคิดเลขนะเปิดบันทึกย่อ กี่แอปแล้วเนี่ยเปิดได้ประมาณ4แอปเท่านั้นนะครับกลับโหมดเดิมครับก็กดตรงนี้ฟึบนี่ ก็จะกลับมาเป็นโหมดเดิมแล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของเครื่องมือประชุมนะครับอันนี้ก็ลองเข้าไปดูก็เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับการใช้งานวิดีโอต่างๆนะครับก็สามารถลองเข้าไปดูได้นะแล้วก็ปากกานี่ผมลืมบอกถ้าเรานำปากกาไปจ่อใกล้ๆมันจะเป็นแบบนี้เลยนี่คือมันจะแสดงให้เราดูนะครับว่าเรากำลังจะเลือกอันนี้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่านะครับอะไรประมาณนี้ต่อไปก็เป็น Wi-Fi Bluetooth นะครับการเชื่อมต่อระหว่างกันนะอันนี้ถ้าใครมีอุปกรณ์ Xiaomi เนี่ยสามารถนำมาใช้งานได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเปิดปิด Hotspot นะครับก็ตัวนี้มันใส่ซิมไม่ได้อยู่แล้วนะนี่ครับการล็อกหน้าจอนะครับใครที่ใช้แบบเคสที่มีฝาพับก็อย่าลืมมาเปิดตรงนี้ด้วยนะครับเวลาเราปิดฝาพับเนี่ยหน้าจอมันจะได้ดับนะทุกคนนี่มีมาให้หมดเลยนะครับโหมดสำหรับแท็บเล็ตต่างๆนะต่อไปนะครับเรื่องการแจ้งเตือนนะก็สามารถแสดงได้นะครับเนี่ยแสดงสถานะแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่ในไอคอนนะครับเนี่ยกดแสดงได้หมดเลยนะหรือว่าจะเอาเป็นหลอดเขียวๆให้มันวิ่งบนจออย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าจะเป็นนี่ 92% อันนี้ตัวเลขในแบตหรืออยากไม่อยากโชว์ก็กดอันนี้นะครับจำนวนไอคอนเนี่ยที่แสดงการแจ้งเตือนก็เลือกได้นะอยากให้มันขึ้นกี่อันนะครับใครชอบเยอะๆก็เปิดไปเลยนะครับนี่แสดงความเร็วในการเชื่อมต่อนะครับก็กดไปนะครับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะก็จะขึ้นตรงนี้นะครับอันด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ smart home ต่างๆนะครับ Xiaomi Smart Hub นะถ้าใครมีก็สามารถเปิดได้นะครับต่อไปครับหน้าจอหลักนะครับเป็นเรื่องของการปรับแต่งต่างๆนะครับปรับแต่งพวกระบบการนำทางนะครับนี่ระบบการนำทางก็จะเป็นแบบนี้นะอันนี้คือผมใช้อันนี้อยู่ถ้าใครอยากใช้แบบปุ่มเนี่ยก็กดเป็นอันนี้มันก็จะมีปุ่มงอกขึ้นมาเราก็สามารถใช้งานได้แต่ผมชอบอันนี้นะครับก็จะใช้เป็นอันนี้ซะส่วนใหญ่นะคลาสสิกหรือว่าจะใช้เป็นแบบลิ้นชักก็ได้นะผมใช้เป็นแบบคลาสสิกนะครับอะไรประมาณนี้นะมีอะไรให้ตั้งค่าเยอะแยะมากมายนะครับต่อไปก็การแสดงผลและความสว่างนะครับมี dark mode มาให้นะกดเปิดได้ตรงนี้เลยแล้วก็โหมดสว่างนะครับก็เลือกได้นะหรือว่าเราจะเลือกให้มันปรับนะครับเป็นอันไหนเราก็เลือกได้หมดเลยนะเนี่ยแอปต่างๆนะครับแต่ว่าบางแอปถ้ามันไม่รองรับมันก็จะเปิดไม่ได้นะโทนสีโหมดการอ่านนะครับเนี่ยใครชอบอ่านนะครับก็เปิดได้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้อ่านเราก็ไม่เปิดนะครับอัตรา refresh rate นะครับตั้งได้สูงสุด 144 เฮิรตซ์หรือจะเป็น 90 เฮิรตซ์นะครับเพื่อให้มันประหยัดแบตมากยิ่งขึ้นหรือจะเป็น 60 เฮิรตซ์ก็ได้เช่นกันนะครับย้อนกลับไปอีกนะปึ๊บนี่อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องมือภาพ AI ต่างๆการตั้งค่าฟอนต์นะครับทำได้ตรงนี้เลยการล็อกหน้าจอ ก็สามารถตั้งได้ตรงนี้นะ เป็นอันเดิมนะครับ อันนี้เราก็เลื่อนลงมาครับนี่เสียงนะครับ เราก็สามารถตั้งได้นะ เรื่องของนาฬิกาปลุกโหมดเงียบนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก Dolby Atmos หรือว่าเสียงจาก Xiaomi เอง เลือกได้ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเอฟเฟกเสียงนะครับ จะเป็น Dolby Atmos หรือว่า Xiaomi เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ตัวปรับเสียงกราฟิกนะครับ Set EQ ได้หมดเลยนะครับ ตามนี้เลยนะ แล้วก็อันนี้ครับเป็นแป้นพิมพ์แล้วก็stylus นะครับ เป็นปากกานะครับ ปากกาก็อธิบายไว้หมดเลยนะครับ ว่าสามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ การเขียนจับภาพหน้าจอเป็นสปอตไลท์นะครับเนี่ยอัปเดตเฟิร์มแวร์ก็อัปเดตได้นะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถตรวจสอบการอัปเดตเฟิร์มแวร์ปากกาได้ด้วยนะผมลองตรวจดูซิมีไหมไม่มีนะครับ เป็นล่าสุดแหละ ส่วนต่อไปนะครับแป้นพิมพ์อันนี้เราไม่ได้เชื่อมต่อไว้ข้ามไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ภาพพื้นหลังนะครับ เป็นการเลือก wallpaper ต่างๆนะครับ เป็นพวก wallpaper ตัวใหม่นะครับของ HyperOS นะ ก็สามารถเลือกได้นะครับ หรือว่าเราจะไปเลือกที่หน้าจอ lock screen แบบนี้ นี่กดค้างแล้วก็ปึ๊บ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ เนี่ยกดปรับแต่ง ปรับเวลา ปรับฟอนต์เวลาเนี่ย โอ้โห ปรับได้หมดเลยนะครับ ตามชอบเลยนะ สีสันนะครับ เนี่ยเลือกสีได้หมดเลยสีตัวคั่นเวลา สีตัวเลข อะไรแบบนี้นะครับ มีมาให้setting เหมือนกับในมือถือเลยนะสำหรับ Hyper OS นะครับ หลังจากการอัปเดตมานะ ต่อไปครับก็เป็นการสแกนลายนิ้วมือเรื่องของความปลอดภัยต่างๆนะครับ มีสแกนหน้า มีสแกนลายนิ้วมือนะ ถ้าใครต้องการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยผมแนะนำนะครับให้เป็นนิ้วชี้นะ มันจะสะดวกกว่านะครับ เนี่ยเป็นนิ้วชี้นะ ก็สามารถสแกนได้นะครับ ตรงนี้อันล่างก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเราไม่สามารถเปิดโหมดประสิทธิภาพได้นะครับ อันนี้ก็น่าเสียดายอยู่นะ ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับเนี่ยแท็บเล็ตของ Xiaomi จะไม่สามารถเปิดโหมดประสิทธิภาพได้นะครับ มีแค่สมดุลแล้วก็ตัวประหยัดนะ Redmi Pad SE ก็เป็นเหมือนกันนะครับ มีประมาณนี้แหละนะทุกคน ข้างล่างก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ การตั้งค่าเพิ่มเติม พวกภาษาวันที่นะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ game mode แล้วกันนะ อันนี้แทรกให้นิดนึงนะ นี่ Game Turbo นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอเข้าแอปตรงนี้เลยเขียวๆปุ๊บ เข้ามาแล้วนะครับ เลื่อนลงมา นี่ไม่ต้องเลื่อนนะ จอมันใหญ่ ก็เป็น Game Turbo กดเข้าไปฟึบ นี่เสียงเปิดก็เท่เลย เข้ามานะครับก็จะมีเกมต่างๆนะครับ มากมายที่เราโหลดไว้นี่ คือเยอะแยะเลยนะครับ เราก็กดตรงนี้ตั้งค่านะครับ เป็นการตั้งค่าพวก GPU นะครับ ให้มันรีดประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้น แต่ผมคิดว่ามันร้อนนะครับ ไม่ต้องไปตั้งหรอก เอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เรื่องของการเพิ่มเกมก็กดบวกตรงนี้นะครับ เนี่ยอยากเพิ่มแอปไหนก็กดบวกได้เลยนะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ พอเราเริ่มเกมเนี่ยเราก็กดไปเลยครับ กดเริ่มนะ หลังจากนั้นมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ เราก็กดเปิดออกมาครับปึ๊บ เปิดออกมา เปิดออกมาตรงนี้ครับ มีโฆษณามาให้ด้วยนะ อะไรเนี่ย เดี๋ยว หายไปแล้วนะครับ เมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะทุกคน คล้ายๆโฆษณา นี่ครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเกมเทอร์โบแบบนี้นะ แต่ผมคิดว่าเล็กไปหน่อยนะครับ เนี่ยทุกคน มันไซส์ไม่ค่อยเท่ากับแท็บเล็ตเท่าไหร่นะ เราก็กดเริ่มนะครับ เป็นการ boost ประสิทธิภาพนะครับ โปรแกรมเปลี่ยนเสียงอะไรมีมาให้ครบนะ นี่แคปหน้าจออะไรต่างๆ ตามโหมดเกมปกติเลยนะครับ มีมาให้ครบๆเลยนะครับสำหรับโหมดเกมเทอร์โบตรงนี้นะครับทุกคน ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของลำโพงนะลำโพงตัวนี้เนี่ยมีมาให้ถึง 6 ตัวเลยนะครับ คือเสียงเนี่ยเร่ง 50% คือดังแบบสุดๆแล้วนะครับ เร่ง 100% คือโคตรดังนะ ถ้าผมเทียบเนี่ยผมก็มีตัวเทียบนะครับกับตัว iPad Pro M1 นะครับ 12.9 นิ้วนะ คือลำโพงเนี่ยมันดังกว่าตัว M1 นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองฟังเสียงดูนะ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. I see your light. Take me away from me. The other side is free. I'm burning up. You got me falling free into eternity. When you tear up my horizon. I see your light. Take me away from me. The other side is free. I'm burning up. You got me falling free into eternity. When you tear up my horizon.
เป็นไงครับหลังจากที่ฟังเสียงกันแล้วนะคือความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยของตัว Xiaomi Pad 6 เนี่ยมันจะดังกว่านะครับต่อไปครับเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อนะบลูทูธเป็นเวอร์ชัน5.3 นะครับตัวนี้รองรับ Wi-Fi 7 นะครับ USB เป็นเวอร์ชัน3.2 นะครับสามารถต่อออกจอนอกได้แบบชิลๆเลยนะครับขึ้นทีวีขึ้นโปรเจคเตอร์ได้หมดเลยนะครับสำหรับเรื่องของการต่อออกจอนะแต่ว่ามันจะเป็นการสะท้อนหน้าจอเท่านั้นนะไม่ได้ทำให้หน้าจอนอกเนี่ยเป็นหน้าจอเสริมสำหรับตัวนี้นะครับก็ยังทำไม่ได้นะแล้วก็ต่อไปครับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ย 10,000 มิลลิแอมป์นะครับก็ให้ปริมาณมาที่โอเคเลยนะครับก็คือเหมาะสมกับหน้าจอเหมาะสมกับสเปคเหมาะสมกับขุมพลังต่างๆนะครับที่ต้องใช้พลังงาน 10,000 มิลลิแอมป์นะครับคือให้มาค่อนข้างเยอะนะครับแต่จุดเด่นๆเนี่ยคือเรื่องของชาร์จไวนะครับมันชาร์จไวมากๆนะครับ120 วัตต์ในปริมาณแบตที่ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับมันเวอร์มากๆเลยนะทุกคนคือโคตรเร็วนะครับคือผมชอบมากนะตัวนี้ Xiaomi Pad 6S Pro เครื่องนี้นะครับเรื่องของข้อดีนะครับผมก็มัดรวมให้เลยละกันนะครับข้อดีคือหน้าจอใหญ่ชิปแรงเล่นเกมได้ลื่นๆนะครับชาร์จเร็วเร็วที่สุดในหมวดหมู่แท็บเล็ตที่ผมเคยเจอมาแล้วนะครับเร็วมากๆนะครับ120 วัตต์ตัวนี้ชิลๆสบายๆนะครับต่อไปนะครับเป็นข้อพิจารณานะก็คือเรื่องของแรมนะครับแรมเนี่ยน้อยไปหน่อยนะครับสำหรับแรม8 GB นะแต่ถ้าใครซื้อมาแบบเล่นเกมแล้วก็เปิด Word เปิด Excel อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้กินสเปคอะไรมากขนาดนั้นนะมันไม่ได้กินแรมอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าใครต้องการแบบใช้งานหนักๆเปิดแบบพวกแอปตัดต่อเปิดเว็บไปด้วยเปิดแบบทำรูปภาพไปด้วยอะไรแบบนี้เนี่ยเปิด 3-4 5 แอปเนี่ยผมก็อาจจะไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะครับมันอาจจะไม่ไหวนะเพราะว่าแรมมันมีแค่8 GB เท่านั้นนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับเรื่องของการออกจากแอปนะครับมันจะมีความกระตุกอยู่นะเวลาแบบเราเข้าเกมแบบเกมหนักๆเนี่ยเวลาเราปัดออกอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยคือมันจะไม่ได้ลื่นอย่างนี้นะมันจะแบบกึกๆนิดนึงนะครับมันจะมีความแบบถ้าเราเล่นไปนานๆเนี่ยแล้วเราปัดออกแอปเนี่ยมันก็จะมีแบบความกระตุกนิดนึงนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อที่ผมได้ไปพบเจอมานะครับปากกาตัวนี้ก็ดีมากๆนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Xiaomi Pad 6S Pro เครื่องนี้นะครับเป็นแท็บเล็ตที่โอเคเลยนะครับในงบ 15,000 นะชิปแรงมากๆนะครับจอใหญ่ชาร์จไวสุดๆแล้วนะครับในเรทราคานี้สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละใครอยากสั่งซื้อกดลิงก์ได้เลยซื้อในวันโปรแล้วกันนะครับก็จะได้ลดเยอะๆไปแล้วครับ